วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 4 กรกฎาคมนะครับ ที่บริเวณหนองปัญญาหมู่ที่ 2 ตำบลละงูอำเภอละงูจังหวัดสตูลนะครับนี่ใกล้ๆสะพานนี้นะ จู่ๆผมก็เหลือบไปเห็น มีศพของสัตว์น้ำชนิดหนึ่งนะครับโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำแล้วก็ลอย แองแมงอยู่แบบนี้นะครับ จากการได้ซูมกล้องเข้ามาดูใกล้ๆนะครับ ก็จะ เห็นว่าน่าจะเป็นปลาแล้วครับ เป็นหัวคงไม่ได้นะครับเพราะว่ามันอยู่ในน้ำ นี่นะครับผมเองก็ไม่ทราบว่าเป็นปลาชนิดไหนนะครับแต่ว่าตอนนี้คือตายแน่นอนแล้วนะครับ ครับก็นี่ครับตายลอยอยู่แบบนี้ฮะไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันว่าตายจากสาเหตุอะไรนะครับแต่ที่แน่ๆก็คือขาดออกซิเจนแน่นอน นะครับ ปลาพงเนาะ ต้นรัวเน่ปลาพงเนาะเดี๋ยวต้นมาได้ก่อน เดี๋ยวต้นวันตายเดี๋ยวใส่อะไร
มามันแก้อะไรมาเลย
อ๋อมันแก่มันมีกันนึกปลาอะไรแก่ตาย นึกว่ามันมีสาเหตุอื่นอะไรแต่ว่าประมาณว่าเขา ฮันเนอ แต่เราไม่ว่านี้นะปลาแก่ตายอะเนาะ อ๋อ
ลงเอาเดียว
ลงอะไรลงไปตีย่าลงไปเดี๋ยวผมท้ายเดี๋ยวจะ ทำการลงไปจับขึ้นมานะ ไปจับขึ้นมาเนาะ เพราะว่าปล่อยให้มันลอยอยู่ไปนั้นไม่เริ่มซ้ำถือโจ้ไปเลย
ได้เกิดทุกอย่าง
ไม่ปลือไม่ปลือไม่ปลือเดี๋ยวก็จะลงไปจับนะครับโดยบังหยา เจ้าหน้าที่ผู้ดูแลความเรียบร้อยในบริเวณสวนสาธารณะหนองปัญญานะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวบังหยาก็ จะลงไปกู้ศพนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นปลาอะไรนะฮะ พอจะรู้ไหมครับว่าเป็นปลาอะไรครับเนี่ยมันดูไกลๆมันดูยากครับ
เป็นปลากระพง
ปลากระพงเหรอ
ครับ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยก่อนจะหนองปัญญาใจนะเคยเอาปลากระพงมาปล่อยประมาณสัก
อ๋อ
4-5 พันตัว
โอ้เยอะขนาดนั้นเลยครับ
ครับ
โอ้
ผมคิดว่า อากาศกับน้ำไม่สัมผัสกัน
โอ้ไม่สมดุล
ครับครับ
ครับ
พออากาศเย็น บางทีน้ำมัน drop
อ๋อ
เขาเรียกว่าน้ำ drop หรือว่าอากาศมันชื้นเกิน
อ๋อแต่ว่าเราไม่ปรากฏการณ์แบบนี้เราไม่ค่อยเห็น
ตอน กลางคืนนะ ปีหนึ่งละครั้งปีละครั้ง
ปีละครั้งเนาะ
ครับครับ
ครับ ทำการกู้ศพไปแล้วผมว่าตัวนี้อย่างต่ำก็น่าจะ5 กิโลขึ้นแหละครับ โอ้เป็น10 กิโลอะครับ โอ้โห ตกลงมันไม่ใช่5แล้วนะครับมันน่าจะเป็น10 กิโลแล้วล่ะครับ โอ้ตัวใหญ่มากเป็น10 กิโลครับโอ้โห โอ้โหไม่พ่องที่พ่องอะไรมาดียะ โอ้โห สุดยอดมากดูครับตัวใหญ่มากชู่เลยแต่ยะนี่ชู่เลยชู่เลย ชู่เลยชู่เลยโอ้โหโอ้โหใหญ่มากครับใหญ่มากนี่ครับ เรามองแต่ไกลๆนี่มองไม่ออกจริงครับผมกะว่าประมาณสัก5 โลที่ไหนได้ครับตัวนี้ไม่ใช่10 กิโลนะครับเกือบ30นี่ครับ ก็ผมว่า10 กว่ากิโลขึ้น15น่าจะขึ้นตัวใหญ่มากครับ
น้องได้ไปรู้เรื่องนะ
ก็น่าจะแบบตายไม่นานนะครับเพราะว่ายังไม่ได้มีกลิ่นอะไรเลย ก็ทางบางหยาบอกว่าเดี๋ยวจะเอาไปแล่ เดี๋ยวเอาไปทำเลยนะเอาไปทำปลาเค็มเหรอ เพราะว่าถ้าว่าเป็นปลาทอดมันจะข้าว
มาบ้านรถซ้ำไม่ได้นะ
เพราะว่ามันเป็นปลาน้ำจืดด้วย ครับเดี๋ยวก็จะเป็นปลาเค็มนะครับ ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมมามุงนะไทยมุงครับ ก็จะไปทำการแล่ครับดูครับดูครับหนักจริงๆฮะ เดี๋ยวไปทำการแล่เพื่อทำแปรรูปเป็นปลาเค็มต่อไปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ธรรมชาติให้คุณกับเราเยอะยังไงช่วยดูธรรมชาตินิดนึงนะครับผม
แต่ว่าตายไม่นานทีนี้เนาะ หาเตีย
เพราะมันใหญ่มาก บริเวณหนองปัญญานะครับ ก็เป็นสระน้ำขนาดใหญ่ เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของที่นี่นะครับนี่ครับก็จะมีร้านอาหาร
จัดไอ้ตัวนั้นก็เพื่อ
ดูครับลากแทบไม่ไหวเลยฮะ ต้องเอาขึ้นซาเล้งนะครับ ต้องเอาขึ้นพ่วงข้างดูฮะ
ไม่ปากเขียวหรอกขนาดมีผัวก็ปากยังแดงอยู่
โอ้โห ดูครับคือหิ้วไม่ไหวฮะ
แค่เดินไปหมด
ไม่น้อยๆหรอกจะไม่น้อยๆ เอาป๋าครับป๋า ตีมาสัก จัดเลย
เฮ้ย ตั้ม ใหญ่จริงๆ
ใหญ่มากใหญ่มาก
ใหญ่จริงๆ
แต่ปลาใหญ่กว่า
ใหญ่มาก
ใหญ่ๆเอ้ย
ใหญ่จริง
ใหญ่มากใหญ่จริงๆอะไรพุง
เราเพิ่งเห็นเราอย่างอยู่แล้ว
นี่ครับก็ต้องเอากลับไปเล่ที่บ้านเลยครับแล้วก็เดี๋ยว ทำการแปรรูปใส่เกลือทำเป็นปลาเค็ม จบข่าวนะครับรายงานข่าวจาก ดีเจตะวันนะครับ ดีเจตะวัน Channel Official